สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้มาอีกแล้ว ก็ วันนี้ผมมีเมนู ข้าวต้ม มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นข้าวต้มแบบโบราณโบราณนะฮะเคยทานไหมเอ่ยข้าวต้มแบบ ข้าวต้มงานวัดอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะแบบเละๆหอมๆคือในกรุงเทพนี่หากินไม่ได้แน่นอนครับต้องไปตามงานวัดงานบุญต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ตอนนี้ผม ต้มข้าวไว้นะครับประมาณนี้ นี่เลยอันนี้ข้าวปลูกเองที่บ้านเลยครับมาจากต่างจังหวัด ก็เดี๋ยวต้มข้าวไว้ก่อนส่วนผสมหลักเลยครับก็คือข้าวต้ม ต้มจนเปื่อยนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งไว้ละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอื่นๆกันวันนี้เป็นข้าวต้มหมูสับครับก็จะมีหมูบด อ่า เครื่องผัดก็จะมีนี่ครับกระเทียมพริกไทย แล้วก็ น้ำปลาน้ำตาล แล้วก็ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยครับ เพราะว่าเราจะไม่ใส่ผักชีไทยหรือว่าต้นหอม เราจะใช้เจ้าผักชีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ซอยผักชีก่อนละกัน เดี๋ยวผมซอยให้เพื่อนๆดู คือผักชีนี้เวลาใส่เมนูนี้ครับมันต้องซอยเล็กๆก็จะประมาณนี้ครับ คือซอยซอยแบบเล็กๆเลยฮะ อันนี้คือระหว่างที่ต้มข้าวอยู่นะครับเราก็มาเตรียมของอย่างอื่น เพื่อให้ไม่การเสียเวลา ก็ประมาณสักสามสี่ใบสามใบครับประมาณ เพราะว่าข้าวเราจะต้มแค่ครึ่งถ้วย คือครึ่งแก้วที่เพื่อนๆเคยหุงข้าวที่เขาเรียกเป็นหนึ่งแก้วหนึ่งถ้วยฮะเราต้มแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะบานออกมาค่อนข้างเยอะ เนี่ยฮะ ตอนนี้เริ่มบานแล้ว ก็โอเคเราซอยอันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน อันนี้คือเอาไว้ใส่โรยตอนสุดท้าย ส่วนเครื่องผัด ครับในส่วนของเครื่องผัดก็จะมี พริกไทยเม็ดประมาณสักยี่สิบเม็ดนะครับ เราใส่ลงไปก่อนเลย นี่นะครับ การอยู่ถ้าเราไม่ได้มีบ้านที่แข็งแกร่งแข็งแรงก็ใช้วิธีนี้เอา ช่วยได้เหมือนกัน ประมาณนี้ แล้วก็ กระเทียมกระเทียมกระเทียมกลีบเล็กนะครับยี่สิบกลีบเหมือนกันโดยประมาณโดยประมาณนะฮะ บวกลบนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็เดี๋ยวเราโขลกให้เรียบร้อย แต่ผมขอโขลกกันแล้วกันเสียงมันดังเดี๋ยวหาอะไรมาลองก่อน โอเคปิ้งมาแล้วเป็นไงเร็วมาก <laughs> แอบลงไปโขลกข้างล่างมาครับเอาผ้ารองหลายๆชั้นมันจะได้ไม่เสียงดัง ตอนนี้ข้าวต้มเราใกล้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำเครื่องผัดกันเราก็ตักเครื่องผัดเก็บไว้ครับ นี่นะครับ โอเคเป็นอันเรียบร้อย นี้เราก็จะพักไว้เดี๋ยวตอนผัดเครื่องเราจะใช้ตัวนี้ผัดนะครับ คราวนี้เราก็มาดูข้าวเราดีกว่านะครับ ว่าพร้อมหรือยังตอนนี้ใกล้แล้วฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเราใส่เครื่องลงไปเราจะต้องเคี่ยวอีกพักหนึ่ง นี่นะครับ เม็ดเริ่มบานแล้ว อาจจะเติมน้ำสักหน่อยหนึ่งน้ำน้อยไป เร่งไฟครับ โอเคข้าวใกล้ได้เดี๋ยวเราจะพักข้าวไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะผัดเครื่องกัน โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาผัดเครื่องกันครับ ก็น้ำมันนะครับ อันนี้ไม่ต้องเยอะครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่ใน เจ้าตัวข้าวต้มแล้วแล้วมันจะอืด ต่อไปก็จะเป็นเครื่องผัดที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปให้หมด ผัดจนหอมเลยนะครับ ตามด้วยหมูบดนะครับ เติมน้ำนิดนึง นี่นะครับหมูสุกแล้ว เพราะเดี๋ยวเราไปใส่หม้อมันจะสุกเพิ่มมากกว่าเดิมเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาก่อนเลยครับ น้ำตาล โอเคหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากเราผัดเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราสลับหม้อ เอาไปใส่ในหม้อข้าวต้มกัน มาแล้ว ตอนนี้ข้าวต้มเรามาแล้วนะครับก็ยังร้อนๆอยู่เราใส่นี่เลยครับ เครื่องผัดที่เราผัดเอาไว้ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะตุ๋นต่อพักใหญ่ๆเลยฮะ ให้มัน มันเข้ากันดีครับ แล้วก็ปรุงรสชิมรสอีกทีหนึ่งถ้าถ้าเป็นเด็กสมัยใหม่ก็จะมีผงปรุงรส ซึ่ง ถ้าเป็นโบราณกาลเลยไม่รู้ว่าเขาปรุงยังไงเหมือนกันให้มันอร่อย แต่เห็นยายผมทำแค่นี้เขาทำแค่นี้ครับ ชิมหน่อย อืม เริ่มละเริ่มละเริ่มละ กลิ่นหอมใช้ได้ อ่าเราอาจจะปรุงน้ำปลาเพิ่มนิดนึงครับเพราะว่ายังไม่เค็มเท่าไหร่ ก็ตีสักประมาณช้อนโต๊ะนึงได้เลยฮะ ด้วยปริมาณของหม้อข้าวต้มขนาดนี้ มาถึงความเป็นเด็กสมัยใหม่ของโจ๊กกันดีกว่า สูตรโบราณครับใช่แต่ โจ๊กเป็นเด็กสมัยใหม่ครับฉะนั้น <laughs> เราต้องมีผงปรุงรสนิดหน่อย เพิ่มรสชาติ นี่นะครับประมาณสัก สองช้อนชา ให้มันนัวๆนิดนึง อันนี้นัวแล้ว นี่นะครับหลังจากที่เรา เคี่ยวมาระยะหนึ่งจนมันเริ่มหอมแล้วแล้วก็ข้าวเริ่มเละ เม็ดบานเละอย่างนี้แล้วนะครับ เอาเละกว่านี้ก็ได้แต่ตอนนี้น้ำมันเป็นยางละเหมือนที่งานวัดเลย คืองานวัดที่มันเละเพราะว่าเขาทำเสร็จแล้วเขาต้องอุ่น แล้วเขาใช้ไฟแรงหม้อใหญ่มันเลยทำให้ข้าวเละไปกว่าเดิม ก็ตอนนี้ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ ผักชีฝรั่งที่เราซอยเอาไว้ หน้าตาจะประมาณนี้เลย คราวนี้ก็เริ่มหอมแล้วฮะ เราก็ตั้งไฟอีกสักครู่ให้ผักชีฝรั่งมันสุก เวลาทานก็โรยพริกไทยป่นนิดนึง ช่วยได้ มันจะหอมตอนสุดท้ายแต่เราเราใส่ไปแล้วล่ะฮะในในเครื่องผัด เสร็จแล้ว เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยดีกว่า มาแล้วครับตักใส่ถ้วยมาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เราก็โรยผักชี ฝรั่งข้างบนอีกนิดนึง พร้อมด้วย พริกไทยป่น นี่เลย เวลาเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟแบบนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับข้าวต้มหมู สับ สูตรโบราณข้าวต้มงานวัดนะฮะไม่ถึงกับโบราณมากหรอก แต่อ้างอิงความโบราณแล้วกันเพราะว่ามันไม่เหมือนข้าวต้มสมัยใหม่ ก็ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานดูครับเดี๋ยวผม จดรายละเอียดส่วนประกอบไว้ที่ใต้คลิป ได้ผลยังไงก็บอกกันบ้างนะครับแต่รับรองก็อร่อยดีหอมๆผัดเครื่องไว้แล้วเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ